สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเอ๋จะพาเด็กๆประดิษฐ์อะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหม อ่าเรามาดูนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารใช่ไหมคะ แล้วในวันนี้ค่ะ คุณครูเอ๋จะมาชวนเด็กๆทำโทรศัพท์ค่ะ ซึ่งโทรศัพท์นี้จะเป็นโทรศัพท์ของเล่นค่ะเด็กๆ เด็กๆสามารถทำแล้วก็นำไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่านำไปเล่นกับพี่กับน้องได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์พร้อมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชิ้นที่หนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือแก้วค่ะเด็กๆ เป็นแก้วกระดาษ หรือเป็นแก้วพลาสติกก็ได้นะคะเด็กๆ เป็นแก้วที่เราใส่น้ำอะค่ะ เด็กๆสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นก็มีนะคะ หรือว่าถ้าใครอยู่บ้านคลองสี่นะคะ ก็จะมีร้าน ดี ไอ วาย เด็กๆรู้จักไหม ลองถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ร้าน ดี ไอ วาย มีแก้วแบบนี้ขายด้วย แพ็คละ สิบเก้า บาทค่ะ อ่า แก้วที่ใช้นะคะ เป็นแก้วสองใบนะคะ เด็กๆ แล้วก็เชือกค่ะเด็กๆ เชือกครูเอก็ตัดให้ยาวประมาณนี้ เด็กๆจะยาวแค่ไหนก็ได้นะ แล้วแต่นะคะ แต่ว่าครูเอเลือกยาวเท่าแขนก็คือแบบนี้นะคะ อ่า เชือกนี้นะคะจะเป็นเชือกเอ่อไหมพรมหรือเป็นเชือกด้าย เส้นด้ายที่เย็บผ้าก็ได้นะคะ เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้นะ อ่า แล้วก็ปากกาค่ะ เอาไว้เจาะรู แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสีค่ะเด็กๆ จะเป็นสีเทียน สีไม้ หรือสีเมจิที่เด็กๆมีก็ได้นะคะ เราจะเอามาไว้ตกแต่งโทรศัพท์ของเราค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ อันนี้นะคะเป็นแก้วกระดาษนะคะ ที่เด็กๆเตรียมไว้สองแก้วนะคะ สองใบ จากนั้นให้เด็กๆวาดตกแต่งก่อนเลย อยากจะตกแต่งแบบไหนก็ได้ จะเป็นลายอะไรก็ได้นะคะ ด้วยสีเทียนนะคะ ของคุณครูเอใช้สีเทียนในการตกแต่ง ครูเออยากให้แก้วมีลวดลายหน่อย อ่า คุณครูก็ระบาย คุณครูระบายสีแดงลงไป เด็กๆจะตกแต่งเป็นลายอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ จะระบายสีหรือจะวาดภาพลงไปในแก้วของเราก็ได้ อ่า ของครูเอ เออยากทำลายหลายๆสี ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำก็ได้นะ ทำด้วยกันได้นะคะ เด็กๆ หรือจะชวนพี่มาช่วยทำก็ได้นะคะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ เราจะเล่นกันสองคนนะคะเด็กๆ จะต้องมีทั้งผู้ส่งสายแล้วก็ผู้รับสายค่ะ ตอนนี้เด็กทำลายแล้วนะ ใช้สีส้มดีกว่า เด็กๆนอกจากจะวาดภาพวาดภาพระบายสีลงไปสามารถฉีกปากได้นะคะใช้กระดาษสีถ้าใครมีที่บ้านใช้กระดาษสีฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ปะลงไปได้แล้วแต่จินตนาการของเราเลยอ่าตอนนี้ครูวาดภาพนี่ตกแต่งเป็นลายแบบนี้นะคะคุณทำสองอันอีกอันหนึ่งทำเป็นแนวตั้งดีกว่าเป็นแนวตั้งเนาะเมื่อกี้คุณระบายสีเป็นแนวตรงอ่าสวัสดี อ่าได้แล้วค่ะเห็นไหมคะคุณครูได้แก้วที่มีลวดลายมาสองใบแล้วหลังจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปเด็กๆให้ผู้ใหญ่ทำให้นะคะ ตรงกลางนี้นะคะให้ผู้ปกครองใช้ปากกานะคะเจาะลงไปให้เป็นรู อ่าเป็นรูแบบนี้นะคะ เจาะสองใบเลยนะคะ อ่าแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้ผู้ปกครองทำให้นะขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะยังทำไม่ได้นะคะ ให้นำเชือกเนี่ยเจาะลงไปโดยใช้ปากกาในการช่วยค่ะเด็กๆให้ผู้ปกครองใช้ปากกาดันลงไปนะคะในรู ไม่ต้องให้รูใหญ่มากนะคะเอาให้แบบ เชือกลงไปได้ อ่า พอลงไปได้แล้วก็ดึงดึงเชือกมานะคะ อ่า นี่ค่ะดึงเชือกออกมาแล้วจากนั้นให้ผูกให้ผู้ปกครองผูกให้นะ ผูกปมแบบนี้ค่ะ อ่าแล้วก็ดึงค่ะเด็กๆอ่า หลังจากนั้น เชือกอีกฝั่งหนึ่งนะคะให้ เจาะลงไปเหมือนเดิมเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะ แก้วแก้วอีกใบหนึ่งนะคะเจาะลงไปเลยให้ผู้ปกครองทำให้นะคะค่อยๆใช้ปากกาดันเชือกลงไปนะคะ อ่า หลังจากนั้น ดึงออกมาค่ะ อ่า พอดึงได้แล้วนะคะก็มัดปมเหมือนเดิมมัดเพื่อที่จะไม่ให้เชือกหลุดออกจากแก้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆตอนนี้คุณครูเอ๋ได้ของเล่นมาแล้วค่ะแค่นี้เองเสร็จแล้วแต่เอ๊ะคุณครูเอ๋มีคนเดียวไม่สามารถที่จะเล่นได้ ของเล่นชิ้นนี้จะต้องเล่นด้วยกันสองคนค่ะเพราะว่าจะต้องมีผู้ส่งสารแล้วก็มีผู้รับสารด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะไปหาคนเล่นด้วยก่อนนะ ไปเลยค่ มาแล้วค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นพร้อมกันเลยนะคะ แก้วใบหนึ่งนะคะจะต้องอยู่ที่ปากของอีกคนนึง ส่วนอีกใบหนึ่งจะอยู่ที่หูของอีกคนนึงค่ะ แล้วก็สลับกันนะคะ สลับกันพูดและสลับกันฟังแบบนี้ค่ะ เด็กๆลองนำไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือไปเล่นกับพี่น้องที่บ้านได้นะคะ เล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะ สำหรับวันนี้คุณครูเอลาไปก่อนนะคะ ใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอวิธีการเล่นส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ